ปลาแตกมาแล้วครับ ของใหญ่ ปลาแตกของใหญ่ครับ โอ้โห ดึงสองคัน จับถือพอดี ปลากายแน่แน่ ปลากายแน่นอนครับโอ้โหดูเบื้องหลังดูเบื้องหลัง นี่ดูเบื้องหลังดูเบื้องหลัง ปลากาย เดี๋ยวจะม้นมาทางนี้สิครับปลามันมาทางนี้คุณจะไปทางนั้นทำไม คุณก็ตามมาทางนี้สิ ปลากายแน่นอนชัวร์ มันจะย้อนแสงนะเนี่ย ปลาอะไรครับมิสเตอร์ ปลากายว่าแล้วไงเห็นไหม โอ้โห ปลากายครับปลากาย กำลังมิสเตอร์ ผมว่าแล้วผมบอกพวกคุณแล้วว่ามันขึ้น ปลากายพี่น้องนั่น นั่น นั่น เดี๋ยว อึ๊บ ตัก อึ๊บเรียบร้อยอุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้สุดยอดครับสุดยอดมินิมัดมินิมัดโอ้ย เห็นไหมล่ะ มาแล้วครับ
อุตส่าห์จองไว้แล้วว่ะ
ผมบอกแล้ว ผมบอกพวกคุณว่ามันมีปลากายอยู่ ตัวใหญ่ครับไซส์ใหญ่เลย
ยังสู้คิมน่ะ
คิม
มึงจะไปสู้กับมันดี บอกคลิปเลยนี่
ปลากายครับผม เน้นๆเลยดอกนี้ ไซส์ใหญ่ๆนั่นเด้ครีมผมเอามา เหยื่อเกลือเขาล่อไปเมื่อเช้านี่
ต้องแล้วไม่เจอ
2 โล 6นี่ก็จะประมาณสัก
ได้แล้ว
เกือบ3น่าจะประมาณสักเกือบ3โยนลงกระชังเลยไม่ต้องไปล่ามมันเดี๋ยวมันตาย
ใช่เดี๋ยว ไม่กัดกระชังขาดเหรอ
มันจะกัดกระชังได้ไงอ่ะ เอาขึ้นมา เอ้ยอย่าเอ้ยอย่า
ผมว่าต้องบนลุงหัว
นี่ครับเข้ากระชังมาเรียบร้อยครับหลุมปลาแตก โอ้โหหลุมปลาแตกเป็นไงครับเดี๋ยวต้อง
สุดยอดครับสุดยอด
จับขาหน่อยครับขอจับขาหน่อยเดี๋ยวจะโอ้ยขาสั่น <laughs> ขาสั่นขาสั่นมีหมัดมีหมัด มีหมัดจับมือนะครับจับมือนะครับ หมานวันนี้ โอเคครับหลังจากเงียบมาทั้งวัน <laughs> แจ๋ว ครับโอ้โหหมานวันนี้ปลากาย2ตัวละทีมงาน